ต้นสะเดาจ้า ต้นสะเดาริมสระ ตอนนี้ก็จะมีแต่ยอดเนาะที่กินได้ เพราะว่าดอกเพิ่นหมดไปแล้วจ้า แต่ว่าก็กินได้คือเก่า เพราะยอดเพิ่นก็ไปลวกกินกับป่นกับลาบก็แซ่บคือเก่าจ้า นี่จ้ะ ยอดเพิ่นขาวดีดี นี่จ้ะ ลวกกินกับป่นเนาะ แซ่บคือเก่า พนักงานเก็บ บ่เคยพ้อนะจ้ะ อันนี้ก็ต้นผักเกษตรเนาะ มันเป็นสวนสาธารณะจ้ะ เป็นที่ของหมู่บ้าน จะปลูกหยังก็ปลูก ยอดผักเกษตรนี่ ยอดไปกินกับส้มตำนะ เว้ย อยู่พุ้นมันบ่อึด อยู่พุ้นอึด อยู่นี่มันอึด จะมีหลายๆ อย่าง สระยังกะใส่กุ้งใส่หยังได้จั่งซี้นะ เห็นบ่ น้ำก็กว้างใหญ่ไพศาล สมัยเป็นเด็กน้อยยายลีก็มาเลี้ยงควายแถวนี้ล่ะจ้ะ อันนี้ก็ยอดผักเกษตรเบิ่งแหน่ แต่สะออนให้ ถ้ามีบ่อยากเด้ แต่ถ้าบ่มีอยากอยาก สมัยก่อนก็จะเป็นป่าผือ ป่าหญ้าเนาะ พู้นทางพุ้นก็จะเป็นคลองจ้ะ อยู่สุดทางพุ้น ใหญ่จ้ะ ใหญ่ เป็นของชุมชนเนาะ เพิ่นก็จะปลูกขี้เหล็กไว้ทั่วไป เต็มอยู่จ้ะ ขี้เหล็กก็ได้เพิ่น ว่ายายลีตากเอาจนว่าพอแล้วจ้ะ เห็นบ่ ขี้เหล็ก มันมีฮอดเสียงนกจ้ะ ได้ยินเสียงนกบ่ เสียงนกปุดเนาะ นกปูด แล้วก็บ้านเพิ่น เสียงไก่เสียงกาเนาะ ธรรมชาติ ธรรมชาติจ้ะ ชีวิตบ้านๆ เนาะ ยายลีชอบแบบนี้จ้า แต่ว่าด้วยภาระหน้าที่ เฮาต้องกลับไปเฮ็ดงานจ้ะ มาเที่ยวมาหยังได้อยู่จั่งซี้นะ มาเทื่อละเบิด อันนั้นก็จะเป็นวัดเนาะ อันนั้นวัดเนาะ ทางนั้นเป็นวัด อันนี้ทุ่งนาของวัดจ้ะ นี่ทุ่งนาของวัด ป่ากล้วยก็จะเป็นของชาวบ้านอยู่นี่แหละจ้ะ ใบตองนี่บ่ต้องเว้าถึง บ่ต้องซื้อจ้ะ หาขอเอาก็ได้ โอ้ย สวยงามจ้ะ มาได้บรรยากาศเนาะ ได้วิว ได้บรรยากาศ ยายลีมักแบบนี้จ้า อันนี้ก็ต้นมะเขือเพิ่น โอ้ย บ่แม่นต้นมะเขือ ต้นมะเขียบ กล้วยหอมจ้ะ กล้วยเพิ่น กล้วยไข่เด้เนาะ อันนี้ก็จะแม่นกล้วยไข่เพิ่น โอ้ย กล้วยไข่เพิ่น อันนี้จะแม่นกออ้อยจ้ะ อ้อยม่วงเนาะ อ้อยสีม่วงนะแม่ จ้า อันนั้นก็จะเป็นต้นพร้าวเด้อจ้ะ อันนี้สวนเพิ่นเนาะ เป็นต้นพร้าว แต่กี้มันจะมีหลายกว่าหั้นเนาะ นั่นนะจ้ะ ต้นพร้าว อันนี้แต่หมากหุ่มห่อ ผู้ใดเคยฮู้จักบ่หมากหุ่มห่อ แต่หมากหุ่มห่อสมัยเป็นเด็กน้อยก็จะหากินผลไม้แบบนี้ล่ะจ้ะ ผลไม้ธรรมชาติเนาะ หมากหุ่มห่อเนาะ ขึ้นเสาไฟเต็มเลยจ้ะ ต้นบักขามเนาะ นี่ต้นบักขาม ป๊าด ต้นบักหูดเพิ่นแหม ยายลีจะพาเบิ่งต้นบักหูดเนาะ ต้นมะกรูด ดกคักดกแน่ เบิ่งแน่จ้า ดกคักดกแน่ ต้นมะหูด ต้นมะกรูดนั่นน่ะพุ้นน่ะ ลูกเต็มอยู่ พุ้นน่ะจ้ะ มีแต่ลูก อันนี้จะดอกทองอุไรเนาะ ดอกเหลืองๆ อันนี้คือบ้านๆ เด้อจ้ะ แม่ดอกทองอุไรเนาะ อันนั้นก็จะแม่นต้นคูนจ้ะ ว้า ต้นบักมี่แหม พุ้นน่ะจ้ะ ต้นบักมี่ ยายลีจะซูมให้เบิ่งเด้อ พุ้นน่ะจ้ะ ลูกบักใหญ่หนึ่ง ต้นบักมี่ เสียงนกจ้ะ ธรรมชาติล้วนๆ ใบตองก็มาเอาได้จ้ะ เพิ่นบ่แพงดอก ขอกันได้อยู่จ้ะแบบนี้ อันนั้นจะเป็นไม้ไผ่ตงเพิ่นเนาะ ต้นบักมี่จ้ะ